เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอาเครื่องรางนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็จะได้นำเอานะครับมาให้ท่านได้ชมก็คือในวันนี้นะครับ และที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นมีดขวานช้างนะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่ผมได้วางเอาไว้ข้างล่าง แล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ที่วางไว้ทั้งสองฝั่งนะ แล้วก็จะมีงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็มาวางให้ท่านได้ชมไปด้วยนะครับ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดเขาเรียกว่าสาลิกานะครับ เป็นสาลิกาเป็นมีดพับที่เรียกว่าเป็นมีดที่หาชมได้ยากนะ ก็มาวางให้ท่านได้ชมนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเสื้อยันนะของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสื้อยันที่หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็ท่านได้สร้างไว้เมื่อปี สองสี่แปดสี่แปดห้า ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเสื้อในยุคปลายๆนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ แล้วก็นั่นแหละครับถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็ต้องบอกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายไปทั่วนะครับทุกคนทุกแห่งก็คือทั้งในและต่างประเทศต้องเรียนไว้อย่างนั้นเลยนะครับ อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของ อ่า เครื่องรางหรือว่ามีดเทพศาสตรานะครับหรือว่ามีดหมอของท่านนั้น เป็นที่ต้องการและก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนหรือเป็นที่ยอมรับของศิษยานุศิษย์ว่ากันง่ายๆนะครับก็ เรียกว่า คนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะ เอาละนะครับวันนี้ก็นะครับจะไม่ใช้เวลาเยอะนะครับก็พยายามจะ ทำเวลานะครับให้จบภายใน สิบยี่สิบกว่านาทีประมาณนี้นะครับเต็มที่ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงอันนี้ถ้าเลทไปนะครับนะ แต่อย่างไรก็ตามก็จะไม่ให้เขาเรียกว่าถึงชั่วโมงว่ากันง่ายถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมทำคลิปก็ คลิปละเป็นชั่วโมงกว่าๆนะ อ่าก็ช่วงหลังนี้พยายามที่จะตัดนะครับนะก็คือ อ่าแต่ละคลิปนะครับให้เหลือเวลาน้อยลงนะก็จะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีก็เท่านั้นแหละนะ โอเคนะครับท่อนะครับวันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดอ่าเขาเรียกว่า ด้ามงาฝักไม้นะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตก็คือจะหยิบขึ้นมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ อ่าเป็นมีด ด้ามงานะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ตอกลายด้วยท้าวเวสนะครับตอกลายด้วยท้าวเวสอีกด้านหนึ่งก็จะตอก อ่าเป็นลายพ่อปู่นะครับนะเป็นลายพ่อปู่ฤาษีนี่นะครับก็ จะเอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับสลับด้านมาให้ท่านได้ชมนะ อ่านี่นะครับเรียกว่า งดงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ ที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดยุคปลายนะครับเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะแล้วก็เป็นศิลปะของ ช่างสอนนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับ เรียกว่าเป็นมีดที่นะครับนอกจากที่จะมีความงดงามนะ ต้องเรียกว่าเต็มไปด้วย เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยเสน่ห์นะ มีความยาวของใบนะครับนะมีความยาวของใบเนี่ยอยู่ที่ห้านิ้วนะครับแล้วก็รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ เก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะเก้านิ้วเป๊ะพอดีนะครับนะท่านดูลองดูงานในเรื่องของงานแกะนะ มีความ งดงามแล้วก็มีความวิจิตรนะครับนะ มีความปราณีตเรียกว่า พอสมควรนะครับนะ อพอพูดถึงลายนะครับพอพูดถึงลายของมีดก็นะครับหลายท่านก็ เคยถามเข้ามานะครับอยากจะทราบนะครับอยากจะทราบอยากจะให้ บอกนะครับในเรื่องของลายมีดนะอยากจะให้บอกของเรื่องในลายมีดนะครับว่า ลายมีด ที่ตอกบนใบมีดของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับมีทั้งหมดกี่ลายนะครับนะจริงๆก็ หลายลายด้วยกันนะครับแต่ลายที่ เราจะพบเห็นได้มากที่สุดที่เป็นลายที่นิยมมากที่สุดก็เริ่มต้นจาก ลายเสมาใบโพเต็มใบนะ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปะของช่างอาชิมและก็เป็นของช่างสอนนะแล้วก็เป็นของช่างแม้นช่างไข่ช่างพินช่างถมอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้เป็นลายที่หนึ่งนะครับนะก็จะอยากจะเรียนเอาไว้ในในคลิปนี้ด้วยนะครับบางท่านถามเข้ามา ว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้น ได้ตอกลายเอาไว้ทั้งหมดก็คือกี่ลายนะประมาณนี้นะครับนะ หนึ่งก็คือลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะสองก็เสมาใบโพครึ่งใบนะ อ่านะครับเสมาใบโพมันจะมีอยู่สองอย่างก็จะมีเต็มใบกับครึ่งใบนะ อ่าแล้วก็สามนะครับก็จะเป็นลายน่องสิงนะจะเป็นลายน่องสิงนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นจะเป็นมีดยุคปลายอาจจะเป็นมีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายก็ดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะมักจะนิยมก็คือใช้ตอกลายนี้เอาไว้ บน ใบมีดนะบนใบมีดนะครับสามแล้วนะครับเป็นน่องสิงนะ ส่วนสี่นะครับส่วนที่สี่เนี่ยก็จะเป็นลายนาคเกี้ยวหรือเรียกว่านาคสมพงษ์นะ อ่าแล้วก็ห้านะครับก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าลายผีเสื้อนะลายผีเสื้อกนกนี่นะครับนะ อ่าแล้วก็หกนะหกนี่ก็จะเป็นลายจักรนารายณ์นะ อ่าลายจักรนารายณ์นะครับเราก็จะอันนี้คือลายหลักๆนะลายหลักๆที่เราจะได้พบเจอเราจะได้พบเห็นกันนะครับเป็นประจำใน ใบมีดของหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่ออื่นๆนะ หลวงพ่ออื่นๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอะไรอย่างนี้นะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองเนี่ยท่านเป็นครูบาอาจารย์ของ หลวงพ่อเดิมนะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งนะ หลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยเนี่ยก็คือเป็นทั้งหมดนั่นแหละนะครับว่าท่านเป็นผู้ที่ เป็นคู่สวดนะครับเป็นคนที่บวชให้ใน ขณะที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ท่านได้บวชนะครับนะเป็นพระคู่สวดนะ อ่าก็คือ ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทนะครับนะความรู้ต่างๆให้กับ หลวงพ่อทั้งหมดที่ผมได้เอ่ยมานะครับเริ่มต้นจากหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อเงินอ่าไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ รวมไปถึงหลวงพ่อพัดนะครับนะก็จะเป็น ล้วนแต่ว่าเป็นศิษย์นะครับเป็นศิษย์ล่างๆไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะ อ่านะครับก็หลักๆเลยนะครับจริงๆมันมีหลากหลายนะครับนะก็คือโดยเฉพาะมีดยุคต้นนี่ก็จะ อ่าถ้าเป็นลายโบราณนะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน่องสิงก็จะเป็นน่องสิงโบราณแต่ผมก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วล่ะนะครับลองไล่ๆดูนะ อาจจะเป็นเสมาใบโพจะเป็นน่องสิงอะไรต่างๆในยุคต้นนะในยุคต้นๆของมีดหมอหลวงพ่อเดิมเรียกว่า ก็มีเยอะอยู่นะครับมีไว้เยอะอยู่นะ อ่าก็ได้เรียนเอาไว้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้พูดถึงลายนะ เอาล่ะนะครับก็ก่อนเราจะไปชมในส่วนของภายในนะครับของมีดเล่มนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับจากภายนอกนะครับนะ ของมีดเล่มนี้ก่อนนะของมีดเล่มนี้ก่อนเขาบอกว่าถ้าของใช่นะครับถ้าดูจากภายนอกก็จะบ่งบอกถึงภายในนะ อ่านะครับนะ ที่สำคัญในการที่เราเข้ามาเยี่ยมชมมีดนะครับก็ให้ฝึกอ่านในเรื่องของความเก่าของความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงอะไรต่างๆพวกนี้นะ สามหลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับจะต้องเขาเรียกว่าต้องต้องอ่านเรื่องพวกนี้ให้ให้เป็นนะครับนะ มีดยุคปลายนะครับมีดยุคปลายเนี่ยก็จากปีสองสี่แปดศูนย์ไปถึงสองสี่เก้าสี่นะครับนะไปยันนู่นเลยหลวงพ่อท่านมรณภาพเลยนะประมาณนั้น นะครับแต่ถ้าท่านจะเห็นได้ว่านะครับนะก็ ตรง แม้ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นนี่นะครับนะแม้ที่รัดเนี่ยก็จะเป็นแปะตังนะครับนะแปะตังกาผสมเงินนั่นแหละแต่ว่า เงินก็จะบางนิดหนึ่งนะเปอร์เซ็นต์ของเงินก็จะลดลงว่ากันง่ายนะครับแต่เปอร์เซ็นต์เงินน้อยเนี่ยก็ข้อดีก็คือ อ่าเขาเรียกว่าแม้มีความแข็งแรงกว่ามีดยุคกลางนะครับนะ มีดยุคกลางเนี่ยก็คือส่วนผสมของเงินเยอะกว่าว่ากันง่ายนะครับนะ เมื่อผสมเงินมากเนี่ยก็จะมีความอ่อนนะความนิ่มกว่าว่ากันง่ายนะครับเพราะนั้น มีด เขาเรียกว่า ยุคปลายเนี่ยก็จะดีไซน์แล้วก็ออกแบบนะครับให้เกิดความนอกจากมีความงดงามแล้วเนี่ยก็ยังมีความแข็งแรงนะแข็งแรงกว่านะ อันนี้ก็เรียนท่านเอาไว้นะครับนะท่านลองดูนะครับลองพิจารณานะ มาช่วยกันพิจารณานะครับดูในส่วนของ มีดนะครับแต่ละเล่มนะ มีดเล่มนี้เป็นจักรนารายณ์นะครับนะเป็นลายจักรนารายณ์นะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับยุคปลาย นะแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะของช่างสอนนี่นะ เป็นลายจักรนารายณ์นะครับนะพูดถึง ไข่ปลาก็ยังมีความงดงามนะครับนะมีความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดอยู่นะที่สำคัญนั้นเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะ เป็นมีดด้ามงาแกะท้าวเวสแล้วก็พ่อปู่ฤาษีนะครับนะ แหมที่รัดอยู่ตรงกันนะครับก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้านะก็หมายความว่าลวดเจ็ดเส้นนะแต่ข้างบนเป็นเก้าเส้นนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับรวมถึงโคนของฝักนะ แหมที่รัดฝักนะครับก็ยัง มีความสมบูรณ์นะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับแล้วก็แหมปลายฝักนี่นะครับนะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้เลยนะ เรียกว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะ เอาละก็นะครับในส่วนของภายนอกก็ชมกันไปแล้วทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในนะ นะครับมาดูในส่วนของภายในนะก็พูดถึงภายในก็ ก็คือใบของมีดนะครับนะผมพยายามจะซูมนะ ทุกคลิปทุกวิดีโอนะเวลาผมมาทำคลิปเนี่ยนะครับก็จะ เขาเรียกว่าพยายามจะ โฟกัสนะครับนะพยายามจะซูมให้ท่านอ่านในเรื่องของผิวของเหล็กนะผิวของเหล็กนี่นะครับนะ เรียกว่า ท่านจะเห็นว่านะครับ บนใบมีดเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยเขาเรียกว่าคราบไคลนะ เป็นคราบไคลที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับนะเป็น คราบไคลที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติของ ของมีดนะครับของมีดนะ ผมพยายามจะซูมและจะพยายามโฟกัสให้ท่านได้เห็นนะครับก็ อย่างนี้เป็นต้นนะ มีดจักรนารายณ์นี่ถือว่าเป็นมีดเทพศาสตรานะครับในที่แท้จริงนะเป็นมีดเทพศาสตราที่แท้จริงนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นมีด ที่ได้รวบรวมนะครับก็คือเทพทั้งห้านะครับนะเอาไว้บนมีดเล่มเดียวกันนะบนมีดเล่มนี้ว่ากันง่ายนะ เมื่อกี้ให้ท่านชมในส่วนของภายนอกของฝักฝักไปแล้วนะที่นี่ก็มาชมในส่วนของภายในนะ ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในก็เก่ายิ่งกว่านะครับนะประมาณนี้เลยประมาณนี้นะครับนี่ก็ เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้งานนะครับเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้งานนี่นะก็ พยายามให้ท่านได้เห็นในส่วนของ นะครับแหมก็จะมีรอยถลอกนิดหนึ่งนะครับนะมีรอยสึกหรอไปไปหน่อยนะครับอาจจะไป มันเป็นเรื่องปกตินะก็คือของใช้งานนะก็จะมี อ่าเรียกว่าร่องรอยบ้างนะมีร่องรอยบ้างนะครับก็ของใช้งานเอาล่ะก็ขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับนะที่นี่มาชมในส่วนของ ตัวมีดนะครับของตัวมีดเลยนะไล่ตั้งแต่ปลายของมีดนะครับนะไปสู่ในช่วงของต้นโคนของมีดเลยนะ อ่านี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นคราบไคลนะครับเป็นสนิมที่ เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วย อาเสน่ห์นะเต็มไปด้วยความเข้มขลังของมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับก็พยายามจะ อ่านะครับให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับความ นี่นะครับก็เรียกว่าเป็นมีดที่ เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนี่นะ อ่านะครับเป็นคราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะเป็น เขาเรียกว่า เกี่ยวกับมวลสารนะครับมวลสาร ที่ อยู่ภายในของเนื้อเหล็กนะครับนะพอผ่านการเวลาไป มานานแสนนานนะครับนะสิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏนะครับก็จะบ่งบอกอันนี้เขาเรียกว่าธรรมชาตินะ อ่าก็ธรรมชาตินี่ก็จะ สอนคนได้ดีที่สุดนะครับนะสิ่งที่จะสอนทุกท่านได้ดีที่สุดก็ ไม่ใช่คนพูดนะครับไม่ใช่คนพูดนะจะเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาตินะครับจาก ใบของมีดก็ดีเกิดจากใบของฝักจากใบใบของอาจากด้ามก็ดีนะครับต่างๆนี้นะ อ่าก็จะนะครับให้ท่านได้ชมนี่นะครับ นะเรียกว่า มองตรงไหนก็เต็มไปด้วยมนต์ขลังนะเต็มไปด้วย เสน่ห์นะครับนะต้องต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะนี่นะครับให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับผมพยายามจะ ซูมให้ตรงนะ นะครับการทำแต่ละคลิปแต่ละวิดีโอเนี่ยเราจะ ไม่มาบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ ผมคนพูดนะจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนะครับแต่ถ้าพูดไปแล้ว ของมันไม่ใช่นะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยของมันไม่ใช่ก็มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ พยายาม จะนำนะครับนะก็คือความเป็นธรรมชาตินี่แหละนะก็จะมาบอกทุกๆท่านแล้วก็จะมาชี้แนะทุกๆท่านนะครับนะ สิ่งที่สำคัญไม่ว่าผมจะพูดอะไรก็ช่างผมจะแชร์อะไรไปก็ช่างนะครับแต่ตาของท่านนั้นให้โฟกัสไปที่ ตัวมีดนะ โฟกัสไปที่ตัวมีดเพราะมีดก็คือครูบาอาจารย์นะ เป็นสิ่งที่จะบอกและก็จะชี้แนะนะครับนะท่านได้ดีที่สุดนะครับนะไม่ใช่ผมนะ เขาบอกว่าธรรมชาติจะไม่ไปโกหกใครนะส่วนใหญ่คนเท่านั้นที่จะไปโกหกกันเองนะ อ่านะครับแต่ธรรมชาติที่อยู่บนหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเปรียบเสมือนอาจารย์ใหญ่ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะ อ่าท่านจะบอกท่านจะชี้แนะนะครับนะ ทุกๆท่านเนี่ยก็คือได้ดีที่สุดนะ ถ้ามองว่าใช่ก็ค่อยว่ากันนะแต่ถ้ามองไม่ใช่ก็อย่าเสียเวลาเด็ดขาดนะครับนะถ้ามองไม่ใช่นะก็อย่าไปเสียเวลานะ อ่าก็คือเราเป็นนั้นว่าให้ตรงจริตของเรานะครับนะ อ่าถ้าชอบนะครับก็ โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาศึกษาโทรเข้ามาคุยกันได้โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนี่แหละนะครับก็คือโทรเข้ามาได้เลยนะในทุกๆคำถามนั้นมีคำตอบ ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับจะยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามมันเป็นคำตอบก็ดูเหมือนจะดีนะ แต่ถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะก็คือ เพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่านะครับนะก็ส่วนใหญ่ผมก็จะ เรียนนะครับทุกๆท่านเอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะ อ่าเป็นคำถามเป็นคำตอบดูเหมือนจะดีถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะเรียนท่านไว้นะครับที่สำคัญยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามเป็นคำตอบนะครับไปทำลายความรู้สึก ของผู้คนนะและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ อันนี้ก็ เรียนท่านนะครับเรียนท่านเอาไว้นะครับนะก็ไม่อยากที่จะ ทำอะไรถ้าเรารู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่แล้วก็อย่าไปทำนะอย่าไปทำนะครับนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะตอบให้ท่าน ทุกๆข้อทุกๆทุกๆคนนั่นแหละนะอยากจะตอบให้นะครับแต่ก็อย่างที่เรียนไปนะครับนะ อะไรที่มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีก็ ถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าไปทำนะอย่าไปทำนะครับก็รู้ว่าทำไปแล้วมันมีข้อเสียมันมีผลกระทบเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะ อ่านะครับ อ่าบางท่านก็นะครับก็ถามเข้ามาอาจารย์ Nakarin อยากจะมีไว้ใช้นะครับนะในครอบครองไว้สักเล่มหนึ่งแต่มีแล้วเนี่ยผมก็ใช้ไม่เป็นนะครับไม่รู้จะใช้ยังไงประมาณนี้นะ การใช้ง่ายๆนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวก็คือมีสองแบบด้วยกันหนึ่งก็คือถ้ามีแล้วนะครับนะก็พกพาติดตัวสำหรับไว้ป้องกันนะ อ่าสองนะครับนะเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนเราเรียกว่าไปแก้นะครับนะกันแล้วก็แก้นะประมาณนี้นะ คนที่มีก็สามารถที่จะป้องกันพวก ภัยร้ายนะครับนะพวก สิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่านะครับนะอันนี้ก็เวลาเราเดินทางไปไหนถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะ อ่าเพราะเราก็ไม่ได้ทราบว่าการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งเดินทางไปทำงานทำธุรกิจต่างๆนี่นะ อ่ามันก็จะทำให้เรานั้นก็คือนะครับนะมีโอกาสที่จะไปเจอไปเจอเรื่องราวสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะว่ากันง่ายนะ นั่นแหละครับเวลาเจออย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ยก็คืออุ่นใจนะมีความมั่นใจนะ อ่าก็คนอื่นที่เขาเราจะเห็นได้ว่าบางคนนะครับเดี๋ยวนี้ยุคนี้เนี่ยเราอย่างคนโดนผีเข้าคนโดนวิญญาณทำลายนี่ยังมีเยอะแยะอยู่นะครับนะ เขาเรียกว่าถ้ามันไม่เจอกับตัวเราเนี่ยเราอาจจะยังไม่เชื่อยังไม่ทราบประมาณนี้นะครับนะ เขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมีจริงนะมีมีอยู่บนโลกใบนี้จริงอยู่นะ นี่ก็อยากจะเรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะก็ แต่ถ้าเรามีนะครับสิ่งเหล่านี้ก็นะครับก็น่าจะทำให้เรานั้นนะครับก็คือ อยู่รอดปลอดภัยนะอยู่รอดปลอดภัยนะครับเรียกว่า ดีเลยทีเดียวแหละนะ ดีเลยทีเดียวนะครับนะ เอาละก็นะครับในส่วนของใบนะครับในส่วนของใบท่านก็ได้ชมไปแล้วนะครับท่านก็ได้ชมไปแล้วนะทีนี้ก็ นะครับมาไล่ดูนะครับมาไล่ดูในส่วนของด้ามนะ พูดแป๊บเดียวก็ปาเข้าไปยี่สิบสองกว่านาทีแล้วนะครับนะเดี๋ยวก็ทีนี้พอเราดูในส่วนของใบเสร็จปั๊บนะครับนะคาถาไม่ได้อ่านให้ดูนะครับไม่ได้อ่านให้ดูก็เนื่องจากว่า เวลานะครับนะก็จะเลยนะ ผมใช้เวลาจำกัดนะครับนะอยากจะไม่อยากให้ใช้ไม่อยากให้เนิ่นนานจนเกินไปนะ กันนี่ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เคยได้คุยได้บอกเอาไว้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะ มวลสารมีอะไรบ้างล่ะนะครับอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดจะเป็นผงต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ทำเอาไว้นะ ก็จะถูกบรรจุลงไปนี้เนี่ยนะครับในถ้วยนะพอบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับแล้วก็จะ เติมด้วยโลหะนะครับปิดด้วยโลหะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับถ้าเป็นมีดยุคต้นเป็นมีดยุคกลางเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของข้างมั่งจะเน้นของไม้มั่งประมาณนี้นะแต่ไม้ที่มาทำก็ล้วนแต่ว่าเป็นไม้มงคลทั้งหมดนั่นแหละนะครับนะอย่างเช่นไม้คูนไม้มะขาม นะ ไม้มะยมนะครับนะอะไรต่างๆพวกนี้นะพญางิ้วดำนะครับก็จะนำมาใช้ ในการที่จะ เขาเรียกว่าทำในการปิดนะครับนะปิดนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าแทนแทนข้างนะว่ากันง่ายนะครับปิดไปนะถ้าเป็นมีดยุคต้นนะจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะเอาละเราก็มาดูนะครับมาดูในส่วนของ อ่านะครับนะเมื่อดูในส่วนของกันแล้วเราก็มานี่นะครับนะอันนี้จะเป็น อ่า แหวนนาคนะครับเป็นแหวนนาคแล้วก็จะเป็นเงินนะอันนี้ที่เรียกว่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ อ่าก็มาให้ท่านได้ชมว่านี่นะครับนะในส่วนของด้ามงานะ อ่าด้ามงาก็ งดงามนะครับงดงามนะนี่พูดถึงงาแล้วก็ พยายามจะซูมให้ท่านได้นะครับนะให้ท่านได้เห็นนะอันนี้ซูมเต็มๆแล้วนะครับนะซูมเต็มๆนี่นะก็จะเป็น พ่อปู่ไอเป็นท้าวเวสนะครับเป็นท้าวเวสนะส่วนด้านข้างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นลายหางแย้นะ อ่าเป็นลายหางแย้นะครับเนี่ยงดงามนะครับเรียกว่า เต็มไปด้วยเสน่ห์เต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพ่อปู่นะ อ่าเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะอ่าปรางทำสมาธินี่นะ อ่าอยู่ด้านอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ นี่นะครับนะพยายามจะวางให้ท่านได้ เห็นความงดงามนะครับเห็นความงดงามของมีดเล่มนี้ นะของมีดเล่มนี้แล้วก็ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหางแย้นะครับลายหางแย้เหมือนกันนะนี่นะครับเป็น ด้วยเขาเรียกว่าวิจิตรมากๆเลยนะครับด้วยความวิจิตรมากๆนี่นะครับ เอาละนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลานี้ผมก็ใช้เวลามาก็ยี่สิบห้ากับสิบแปดวินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะสำหรับท่านใหม่ๆที่จะ กำลังเข้ามาติดตามนะครับนะก็อย่าลืมนะเมื่อติดตามแล้วนะครับหรือท่านเก่าๆก็ดีนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามแล้วก็ถ้าเห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้ทำไปนั้นนะครับนะ เห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็เข้ามาช่วยกันนะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลา ผมอัปโหลดนะครับวิดีโอชุดใหม่ๆนะครับนะ ออกไปนี่ก็จะทำให้ท่านได้เห็นทันทีนะเพราะว่าวิดีโอจะเด้งไปหาท่านเลยนะ อ่าแล้วท่านก็จะได้ชมนะครับในเรื่องของมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับหรือจะเป็นเครื่องรางนะ ไม่ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเครื่องรางอื่นๆนะครับอย่างเช่นมีด หมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยต้องบอกว่ามีความหลากหลายนะอย่างที่ผมได้เรียนไปมี ตั้งสามยุคด้วยกันนะครับแต่ละยุคก็มีความหลากหลายนะของความ หลากหลายลายนะหลากหลายรูปแบบนะครับนะโดยเฉพาะมีดยุคต้นอย่างที่ได้เรียนไปนะครับแล้วก็มามีดยุคกลางนะ อ่ามันมีลายนะครับอย่างที่นะครับถ้าเป็นลายเงี้ยเนี่ยเขาเรียกเป็นแหมถักนะเป็นแหมถักนะครับ อ่าเป็นแหมที่คนนิยมมากที่สุดแล้วก็จะเป็นอีกแบบนึงก็จะเป็นแหมเรียบนะเป็นแหมเรียบนะหรือไม่ก็จะเป็นแหม ใช้วัตถุดิบก็คือ อ่าเป็นโลหะนะครับนะ อื่นๆอย่างเช่นเป็นโลหะธรรมดาทั่วไปนะก็มีนะถ้าเป็นมีด อายุต้นนะ อ่านะครับจะเป็นในเรื่องของอลูมิเนียมนะครับดีบุกนะพวกขาปินโตนะ อ่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นมีดยุคต้นๆเนี่ยก็จะเน้นทำนะครับนะออกมาเป็นวัสดุพวกนั้นซะมากกว่านะครับนั่นแหละครับคือ ถ้าท่าน กดกระดิ่งเนี่ยท่านจะได้เห็นความหลากหลายของมีดแต่ละยุคแต่ละสมัยว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะทั้งท่านเก่าๆและท่านใหม่เมื่อชมแล้วนะครับก็ เมื่อท่านติดปัญหานะครับหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้ เพียงคนเดียวนะก็ให้กดมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ